ท่านผู้ชมครับที่สนามนอร์ทปารีสอารีนาครับถือว่าเป็นสังเวียนการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ครับที่มีชิงชัยกันทั้งหมด 13 เหรียญทองครับโดยขณะนี้ต้องบอกว่าการแข่งขันนั้นสนุกตื่นเต้นและเร้าใจเป็นอย่างมากครับนอกจากผู้คนครับจะมาชมการแข่งขันแล้ว ที่นี่ครับยังมีการจัดกิจกรรมให้มาฝึกฝนกีฬามวยสากล เรียกว่า คนที่มาชมการแข่งขันนั้นต้องมีกิจกรรมได้ทำกันแบบสนุกสนานเลยครับเราไปดูบรรยากาศการฝึกฝนมวยสากลและทำกิจกรรมเกี่ยวกับหมัดมวยกันครับ ด้านนอกสนามการแข่งขันมวยสากลครับ นอกจากจะมีการขายของที่ระลึกในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งนี้แล้ว เรียกว่ามีผู้คน สนอกสนใจจับจ่ายใช้สอย นำเงินมาซื้อของกันเยอะพอสมควรครับนั่นครับ นี่คือสินค้าเรียกว่าหลาย ๆ อย่างมีทั้งเสื้อพวงกุญแจ นะครับปากกานะครับนี่ครับก็มีคนต่อแถวเยอะพอสมควรครับ นอกจากจะซื้อของ เป็นที่ระลึกแล้วครับ อีกหนึ่งกิจกรรมไปดูกันเลยครับ ที่น่าสนอกสนใจก็คือ บูธที่เกี่ยวกับมวยสากลสมัครเล่น ซึ่งเป็นสนามแข่งขันในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับ ผมจะเปิดบริการให้ผู้คนที่สนใจฝึกฝนมวยและเรียนรู้ครับได้ทำกิจกรรมครับนี่ครับครอบครัวเรียกว่ามาชมการแข่งขันมวยแล้ว ก็ได้มาใส่นวมต่อยกันด้วยครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เจ้าภาพฝรั่งเศสครับทำมาได้ดีเลยนะฮะ มีเจ้าหน้าที่ ใส่นวมให้ฮะนี่ก็เป็นกิจกรรมของ ผู้ชมที่ก่อนจะเข้าไปเวทีมวยครับนี่ครับ อันนั้นก็คู่พ่อลูก ได้ ลงนวมด้วยกันครับนะฮะดูนะฮะ ถือเป็นครั้งแรกของหลายๆคนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ นี่คู่เพื่อน ลงสำนวนอันนี้ครับ นะครับนี่ฮะนี่ก็ชาวครับนี่ครับ นี่ก็เป็นการใส่นวม ให้กับคนที่มาชมการแข่งขัน เรียกว่ายังไม่เข้าเวทีก็มาเนี่ยครับ มาลองขึ้นสังเวียน ด้านนอกเวทีกันสักหน่อยครับ นี่นะฮะดูนะฮะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนอกสนใจของเจ้าภาพฝรั่งเศสที่ทำไว้เพื่อจะเปลี่ยนบรรยากาศให้ผู้เข้าร่วมชมการแข่งขัน ที่ไปชมมวยตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ไปดูนะครับว่าเขาต่อยกันยังไงแล้ว ก็ลองมาต่อยกันจริง ๆ ครับ ที่ด้านนอกเวทีอย่างนี้ครับ นะครับ ไม่ว่าเด็กและผู้ใหญ่ สตรีหรือว่าบุรุษ มาฝึกซ้อมได้ครับ หวังว่าการใส่นวมครั้งนี้ครับ พวกเขาจะไปฝึกฝนมวย และที่แน่ๆถ้าเรียนรู้มวยไทยยิ่งดีขึ้นครับนี่ครับเพื่อนๆบรรดาเพื่อนๆครับ นี่ฮะ